ในโลกของเครื่องบินรบยุคปัจจุบัน หากพูดถึงตำนานที่ยังคงมีชีวิตและถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon และในรุ่นล่าสุดที่ถูกยกระดับสมรรถนะขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดก็คือ F-16 Block 70/72 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Viper เครื่องบินรบขับไล่อเนกประสงค์รุ่นนี้คือผลรวมของประสบการณ์กว่า 40 ปีที่ผ่านการรบจริง และถูกใช้งานในกองทัพอากาศทั่วโลกมากกว่า 25 ประเทศ F-16 Block 70/72 Viper คือการผสมผสานระหว่างโครงสร้างเครื่องบินที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ กับเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน จุดเด่นแรกที่ต้องพูดถึงคือเรดาร์แบบ AESA รุ่น APG 83 SABR ซึ่งให้ความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งในอากาศและบนพื้นดินได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย เพิ่มระยะตรวจจับให้ไกลขึ้นมีความคมชัดของสัญญาณสูง และมีความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ด้านระบบอาวุธ F-16V สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะกลาง เช่น AIM-9X และ AIM-120 AMRAAM รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบแม่นยำสูง เช่น JDAM PAVE AGM-88 HARM และ AGM-84 Harpoon การบรรทุกอาวุธทำได้มากถึง 7,700 กิโลกรัมพร้อมจุดติดตั้งใต้ปีกและใต้ลำตัวหลายตำแหน่ง ทำให้เครื่องสามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งสกัดกั้น ยิงสกัดเป้าหมายทางอากาศโจมตีภาคพื้นดินและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้น หัวใจของเครื่องคือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยให้แรงขับมากกว่า 29,000 ปอนด์ทำให้ F-16V ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมท 2 และมีพิสัยบินไกลกว่า 4,200 กิโลเมตร เมื่อใช้งานถังเชื้อเพลิงภายนอก ประสิทธิภาพการบินยังคงความคล่องตัวสูง ด้วยการออกแบบปีกและระบบควบคุมแบบ Fly-by-wire ที่ตอบสนองได้แม่นยำ ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกันตัว เครื่องมาพร้อม Viper Shield ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ที่พัฒนาโดย Lockheed Martin ช่วยตรวจจับและเตือนภัยจากการถูกล็อกเป้าด้วยเรดาร์หรือขีปนาวุธ พร้อมทั้งมีระบบปล่อยแผ่นฟอยล์และ flare เพื่อตัดการติดตามของขีปนาวุธนำวิถี ความก้าวหน้าด้านเอวิโอนิกยังรวมถึงจอแสดงผลใหญ่กลางห้องนักบิน ระบบมองกลางคืน และหมวกนักบินแบบ Joint Helmet Mounting System ที่ช่วยให้ล็อกเป้าด้วยการมองเพียงแค่หันศีรษะ สำหรับประเทศไทยนั้น F-16 ไม่ใช่เครื่องบินแปลกหน้าเพราะกองทัพอากาศไทยเริ่มใช้งาน F-16A B Block 15 มาตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 และยังคงใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานและความต้องการเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า กองทัพอากาศไทยจึงต้องมองหาทางเลือกในการทดแทน Lockheed Martin เคยยื่นข้อเสนอ F-16 Block 70/72 ให้กับไทยโดยนำเสนอทั้งตัวเครื่องที่ทันสมัยและแพ็กเกจการถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงการลงทุนในประเทศในลักษณะออฟเซ็ตเพื่อเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศไทย ข้อเสนอนี้รวมถึงการสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงและสายการประกอบบางส่วนในประเทศ ซึ่งจะช่วยให้ไทยมีความสามารถดูแลและปรับปรุงเครื่องบินได้เองในระยะยาว หาก F-16V ถูกเลือกเข้าประจำการในไทยจะทำให้การเปลี่ยนถ่ายจาก F-16A B รุ่นเก่าเป็นไปอย่างราบรื่นเพราะนักบินและเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงคุ้นเคยกับแพลตฟอร์ม F-16 อยู่แล้วการฝึกและการปรับตัวจึงใช้เวลาน้อยลง ขณะเดียวกันสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นในด้านการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินก็จะยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้ทันสมัยและแข่งขันได้ในภูมิภาค แม้ว่าสุดท้ายในปี 2024 ไทยจะตัดสินใจเลือก Saab JAS 39 Gripen E F เข้าประจำการแทน F-16A B แต่ F-16 Block 70/72 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่มีความน่าสนใจและอาจกลับมาอยู่บนโต๊ะเจรจาในอนาคต จุดแข็งของ Viper คือความเข้ากันได้กับระบบเดิมเครือข่ายผู้ใช้งานทั่วโลกที่กว้างใหญ่ และโครงสร้างการ support ที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์ หากไทยมี F-16V เข้าประจำการจะสามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่าน LINK 16 กับเครื่องบินของมิตรประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาสิงคโปร์หรือไต้หวันเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการร่วม Interoperability และเสริมความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน นอกจากนี้ด้วยสมรรถนะของเรดาร์ AESA และระบบอาวุธรุ่นใหม่ F-16V จะช่วยให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ทางทะเลได้ดียิ่งขึ้น จินตนาการภาพในอนาคตหาก F-16V ประจำการในฝูงบินของไทยเสียงเครื่องยนต์คำรามขณะทะยานขึ้นจากรันเวย์ฐานทัพอากาศ เส้นไอพ่นสีขาวพาดผ่านท้องฟ้า นักบินนั่งอยู่ในห้องควบคุมที่เต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลและข้อมูลเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนชายแดนภาคเหนือในยามเช้า หรือบินคุ้มกันน่านน้ำทางภาคใต้ในยามค่ำคืน ทุกภารกิจดำเนินไปอย่างมั่นใจเพราะมีเทคโนโลยีทันสมัยคอยสนับสนุน F-16 Block 70/72 Viper จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการบินและยุทธศาสตร์ทางทหารที่ผสมผสานประสบการณ์จากอดีตเข้ากับนวัตกรรมแห่งอนาคต สำหรับประเทศไทยแล้วแม้ในปี 2026 อาจยังไม่เห็น Viper ในเครื่องหมายธงชาติไทยบนหางเครื่อง แต่ศักยภาพและความน่าสนใจของมันยังคงเป็นที่พูดถึง และเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อาจกลับมาสู่การพิจารณาได้ทุกเมื่อ ท้ายที่สุดไม่ว่าอนาคตจะเลือกเส้นทางใดสิ่งสำคัญคือการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศให้ทันต่อภัยคุกคามและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว F-16 Block 70/72 Viper คือหนึ่งในตัวอย่างของเครื่องบินรบที่พร้อมตอบโจทย์นั้นได้อย่างสมบูรณ์ และยังคงเป็นชื่อที่อยู่ในความสนใจของนักวิเคราะห์และผู้ติดตามข่าวสารด้านการทหารเสมอ